บอลจบแต่อารมณ์ยังไม่จบว่าต้องบอกว่านี่มันเป็นเกมแดงเดือดที่บอกเลยครับว่ามันที่สุดในรอบหลายๆ ปีเลยก็ว่าได้เพราะในช่วงที่ผ่านมาครับมันมักจะเดือดอยู่ฝ่ายเดียวเกมนี้ทั้งสองทีมสู้กันอย่างสนุกสนานเร้าใจยิ่งนักผลัดกันรุกผลัดกันรับมึงยิงมากูยิงกลับต่างฝ่ายต่างไม่ยอมแพ้และสุดท้ายครับก็เป็นทางฝั่งปีศาจแดงที่ทำได้ดีกว่ายิง2ประตูรวดในช่วงต่อเวลาพิเศษเอาชนะลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์4-3ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปแบบสุดมันเอาเป็นว่าหลังเกมแดงเดือดเกมนี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างไปติดตามรับชมรับฟังกันได้ในคลิปนี้เลยนะจ๊ะ ช้างคอบอลคอเดียวกันช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน ถ้าจะบอกว่านี่เป็นเกมแห่งซีซั่นของเหล่าสาวกปีศาจแดงก็คงจะพูดไม่เกินจริงแต่อย่างใดครับก่อนเกมคู่นี้จะเริ่มฟาดแข้งคงไม่มีใครคาดคิดหรอกว่าแมนยูจะสามารถคว้าชัยกลับไปได้สภาพทีมไม่ฟิตพร้อมสมบูรณ์อาทิเช่นคาเซมิโร่กองกลางตัวตัดเกมคนสำคัญที่มีอาการบาดเจ็บลักพาตัวไปก่อนหน้านี้รวมไปถึงแบ็กซ้ายตัวหลักอย่างลุคชอเช่นเดียวกันอีกทั้งฟอร์มการเล่นก็ยังผีเข้าผีออกเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้การเล่นในบ้านที่ดูเหมือนจะได้เปรียบก็พูดได้ไม่เต็มปากและอย่าลืมนะครับว่าซีซั่นนี้แมนยูพ่ายคาบ้านไป11เกมพูดง่ายๆว่าไม่มีอะไรที่เหนือไปกว่าทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลเลยสักกับมุมเดียวแฟนผีได้แต่ภาวนาขอร้องต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในโอลด์แทฟฟอร์ดว่าอย่าโดนเลยนะครับให้มาถลุงถังขี้เหมือนซีซั่นก่อนแค่เอาเสมอลุ้นจุดโทษยังว่ายากชนะนี่แทบจะเป็นไปไม่ได้รูปเกมก็ได้แต่หวังว่าอุดประตูให้อยู่เล่นเกมรับเหนียวแน่นไม่พลาดง่ายๆเหมือนเกมที่แอนฟิลด์และรอจังหวะสวนกลับคมๆคิดง่ายๆแค่นั้นแต่พอกรรมการได้เป่านกหวีดเริ่มเกมสิ่งที่เราเห็นได้กับตาตัวเองเลยนั่นคือนักเตะแมนยูทุกคนได้สวมวิญญาณปีศาจแดงลงสนามไปไล่บทขยี้คู่แข่งแบบเอาเป็นเอาตายด้วยจิตวิญญาณของนักสู้บุกกระหน่ำแบบไม่ยั้งหยุดแม้จะโดนนำไปก่อนถึง2ครั้งแต่ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ทำให้แมนยูกลับมาได้ตลอดและเป็นฝ่ายที่โกงความตายพลิกนรกกลับมาชนะได้ในทีสุดท้ายในช่วงต่อเวลาพิเศษจากลูกยิงของอามัดเดียโลจากชัยชนะในเกมวันนี้ของทัพปีศาจแดงครับทำให้สถิติที่ลิเวอร์พูลไม่สามารถบุกไปตบแมนยูได้ที่โอลด์แทฟฟอร์ดเป็นเวลา103 ปียังคงดำเนินต่อไปและยังคงเป็นฝันร้ายของลิเวอร์พูลที่ยังตามหลอกหลอนไปอีก1ปีหากใครได้เห็นการเปลี่ยนตัวของเอริกเทนฮากแล้วก็คงได้แต่ถอนหายใจกันเป็นแถบๆขนาดผมเองยังคิดว่าเปลี่ยนตัวแบบนี้เหมือนอยากตกรอบฮอยลุนที่เป็นศูนย์หน้าหนึ่งเดียวของทีมก็โดนเปลี่ยนไมนูที่เป็นเดอะแบกแผงในมิดฟิลด์ก็โดนเปลี่ยนแต่ทว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกลับกลายเป็นได้ผลซะอย่างนั้นเพราะว่านักเตะที่ลงมาไม่ว่าจะเป็นอันโตนี่ที่ตอนแรกคิดในใจว่ามึงจะส่งลงมาเพื่ออะไรแต่ทว่าวันนี้กลับลงมารับบทเป็นพระเอกหมุนตัวยิงประตูตีเสมอให้กับทีมช่วงนาทีบ้าทำให้แมนยูรอดพ้นจากการแพ้ไปหวุดหวิดแฮร์รี่แม็กควายที่ลงมาเป็นกองหน้าจำเป็นก็ทำได้ดีสร้างความปั่นป่วนในเรื่องของลูกกลางอากาศได้ดีโคตรๆคือเปิดมาทีไรก็ได้ลุ้นแทบตลอดส่วนอามัดเดียโลคงไม่ต้องพูดอะไรมากความครับถึงไอ้หนูรายนี้ลงมายิงประตูใช้กับทีมพร้อมถูกใบเหลืองใบแดงไล่ออกไปเพราะถอดเสื้อดีใจคงต้องยอมมารับว่าเครดิตทั้งหมดต้องยกให้กับเอริกเทนฮากแหละครับสำหรับการแก้เกมในนัดนี้ซึ่งทำได้ดีเกินคาดส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลอยากจะบอกว่าวันนี้การเปลี่ยนตัวของเจอร์เกนคล็อปทำได้ไม่ดีเท่าไหร่โดยเฉพาะการเปลี่ยนโมฮัมเหม็ดซาลาห์ออกแม้จะทำได้1ประตูแต่ทว่าภาพรวมวันนี้ถือว่าไม่ค่อยน่าประทับใจ แต่การมีนักเตะอย่างซาร่าอยู่ในสนามผมคิดว่ามันส่งผลประโยชน์ต่อทีมมากกว่าเพราะว่านักเตะระดับนี้นะครับมักสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้เสมอกับกันนะครับกักโปที่ลงมาแทบจะทำอะไรไม่ได้ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างต้องบอกว่านี่เป็นฟอร์มที่น่าผิดหวังจริงๆสำหรับเจ้าตัวในเกมวันนี้หนึ่งในเหตุผลที่ว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงพ่ายแพ้ในเกมนี้นั่นก็เพราะว่าลิเวอร์พูลไม่สามารถฝังแมนยูได้พูดง่ายๆคือฆ่าไม่ตายลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะยัดผีลงหลุมได้หลายต่อหลายครั้งแถมเป็นฝ่ายขึ้นนำได้2ครั้ง2คราแต่ก็ไม่สามารถรักษาสกอร์และปิดเกมเอาไว้ได้เมื่อไม่สามารถปิดเกมได้ปล่อยให้คู่แข่งยังมีลมหายใจแถมยังมาก่อความผิดพลาดในช่วงท้ายเกมจึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจอะไรที่ถูกคู่แข่งลงโทษและแม้ว่าจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้แฟนหงแดงได้พอมีรอยยิ้มอยู่บ้างนั่นคือผลงานของโมซาลาห์ที่ยิงประตูในโอลด์แทฟฟอร์ดได้เป็นเกมที่5ติดต่อกันอีกทั้งในการพบกับแมนยูนะครับซาร่ายิงไป13ประตูจากการพบกันทั้งหมด14นัดต้องมาลุ้นกันว่าเกมนัดหน้าที่ทั้งคู่จะเจอกันอีกครั้งในวันที่7เมษายนซาร่าจะมาพังประตูใส่แมนยูได้อีกครั้งและชำระแค้นในครั้งนี้ได้หรือไม่คงต้องมาลุ้นกันนะครับ
ช้างคอบอลคอเดียวกัน ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน